รีแอคบ้านพี่เปลี่ยนเวลาลงคลิปแล้วนะคะ
ลงคลิปทุกวันพุธ เสาร์ และอาทิตย์ เวลาบ่าย 3 โมง
สามารถรับชมคลิปพวกเราได้ก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และอย่าลืม
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รีแอคบ้านพี่ EP นี้นะคะ วันนี้เราจะมา react เพลงของ GEMINI นะคะ ชื่อเพลงว่าเหนื่อยหน่อยนะ produce โดย URBOYTJ
ใช่ ซึ่งเพลงนี้มันปล่อยมานานแล้วแหละ แต่ว่าเราก็ได้มีโอกาสมา reaction หน่อยอะไรอย่างนี้
อืม
เนี่ย4 เดือนแล้วเพิ่งปล่อยมา4
โอ้
เดือนแต่เราเพิ่งมา react ชื่อเพลงเหนื่อยหน่อยนะ
เฮ้ยแต่เราก็ไม่ได้เราก็แทบไม่ได้ฟังเลยนะเอาจริง
ไม่รู้มันจะเป็นภาคต่อของอันนั้นหรือเปล่า เพลงใกล้เกินอ่ะ ก็ไม่รู้
ก็ไม่แน่
ก็ไม่แน่ทุกคน งั้นเราไปดูกันเลยไหม กับเพลงเหนื่อยหน่อยนะ Someone Like Me
อื ม
มาไปดูกันเลยบูทบูทมา ได้ยินอยู่นะ เพลงเร็วเหรอ
แต่มันมีความ
เอ้า
You found me baby โชคดีที่เธอได้เจอฉันก่อน I'm right here baby
เอ้า
ไม่งั้นจะต้องตามหาตลอดนี่ไงล่ะ baby
น้องมิ้นเหรอ แต่หน้าคล้ายกันด้วย
เออใช่ใช่จะบอกว่าหน้าเหมือนกันมาก
คือมีที่เข้ากับเธอที่สุดถ้ารักคือข้อสอบยังไงฉันคือคำตอบ
โหเจมีไนน์สูงมากนะ
ไม่ต้องมองไปที่ใคร
เออ
เพราะว่าฉันอยู่นี่ไง5 4 3 2บอก
5 4 3 2
ใคร
อ่า
เธออาจจะเหนื่อยหน่อยนะถ้าจะหา someone like me บอกได้เลยที่ไหนก็ไม่มี
เป็นสจวตเหรอ
ถ้าเธอไม่ลองเธอจะรู้ดีไงว่าดีไม่ดีเอา
โหแต่หล่อนะ ลุคนี้
ลองมารักสักทีสองทีจะได้รู้
feel เหมือนนางเอกเป็นสายสืบตำรวจอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม
เพราะว่าเหมือนเปิดฉากมาก็เหมือนเจมีไนน์เป็นแบบ
ถ้าเธอไม่สบาย
คนขโมยเงินอะ
จะทำให้เธอ
อ๋อ
นั่นแหละ
สบาย
ก็อ่
เอา
ที่สุดแค่เธอ
า
นี่คือ 18มงกุฎของแท้เลยนะคะ
มีฉันไว้ ทำเรื่อง
นี
นี
มากมายกัน่ให้สนุกหนึ่งเช้าที่ทะเล
่
อุ้ยเจมีไนน์ลุคนี้น่ารักมาก
ให้คืนมันซัดจนเธอนั้นจูบจูบไม่ใช่ฝันแน่นอนเธอไม่ต้องรอให้ใครปลุก
เออ แต่สวยนะมิ้นสวย
ไม่ต้องมองไปที่ใคร
อุ๊ยลุคนี้แต่ดูโตเป็นสาวเนาะ
อืม
เพราะว่าฉันอยู่นี่ไง
อันนั้นเขาแบบเริ่มอยู่ใน
5 4 3 2 บอกได้เลยว่าฉันพร้อมกว่าใคร
GMM แล้วไงไม่มีแสดงซีรีส์
เธออาจจะเหนื่อยหน่อยนะถ้าจะหา someone like me บอกได้เลยที่ไหนก็ไม่มี ถ้าเธอไม่ลองเธอจะรู้ว่าดีไงว่าดีไม่ดีเอา
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้กดอ่ะ
ลองมารักสักทีสองทีจะได้รู้
อ่านแล้วอ่านแล้ว อ๋อ อยากจะขโมยเพชรเหรอ
นี่ไง
อืม
อืม
ท้าทายระบบ
แล้วเออเป็นโจร
ไม่เดี๋ยวไปขโมยเพชรแล้วเอาเงินไปส่งไหน
อาจจะไปขโมยเงินมาก่อน
อ๋อ
Someone like me บอกกี่หลายที่ไหนก็ไม่มี
วิ่งวิ่งแล้วสะดุดคือจะฮามาก
ที่ไงว่า
แต่ create อยู่นะ
อืมโอ
อ้าว้
ลองมารักสักทีสองทีจะได้รู้
ว้าย
อุ้ยยิงเข้าหัวใจเลยหรือเปล่า ไม่ละตัวแบบ ตัวจิ๋วเกินอ่ะ
อุ้ย
โอ้ย อื
โอ้
ม
ตกหลุมรักกันเหรอ โอ้
เอา
เอา
เอา เอ้
เอา
ย นี่ไง
ถ้าจะยอมโดนจับก็จับมันไปทั้งหมดคู่นี่แหละ
เออเหนื่อยหน่อยนะก็เหมือนว่าเจมแบบไอ้นี่ไงเดี๋ยววิ่งราวชาวบ้านเขาเพราะว่าน้องนางเอกก็ต้องวิ่งตามเหนื่อยหน่อย
อืม อืม ตามจับตามจับ
เหนื่อยหน่อยนะถ้างั้นเราก็ไปด้วยกันเลย
อืม
โอ้เหนื่อยไปพร้อมกันว้าย
ไม่ละทิ้งปลาไปเลยกูเจไม่ต้อง
เราเอาเขาเป็นเดวิดคัปเปอร์ฟิลด์ก็ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้เขาทำปุ๊บปั๊บอ้าวมือกุญแจไปอยู่นู่นได้เลยว่ะ
<laughs>
เออชอบ location ที่เขาถ่ายเนี่ยมันมีความเป็นแบบ
อืมอืม
feel แบบพิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ยเอ้ยหรือมันเป็นพิพิธภัณฑ์วะ
อืมอืม ก็อาจจะใช่เพราะมันมีโชว์เพชรไงอาจจะเป็นงานโชว์เพชรหรืออะไรภาพรวมว่าเออถ้าแบบอยากจะตามจับฉันมันก็ต้องเหนื่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่แต่ว่าไอตัวพีระมิดตอนจบอ่ะพี่เหมือนเคยเห็นเหมือนมันเป็นงานสถาปัตยกรรมไม่แน่ใจว่าตรงนั้นนะมันเป็นพิพิธภัณฑ์หรือเปล่า
อืมอืม อืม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 
เออแต่สวยอ่ะ
สวยสวย location สวยแต่ว่าตัวน้องนางเอกก็คือน่ารักน้องมิม
ใช่อ๋ออยากได้ร่างแยบอยากได้ร่างเจ
มิมรัตนวดี เออยังมาลังเสเพลงนี้ก็คือ
อืม
Produce by Your Boy ก็มันก็มีเอกลักษณ์บางอย่างของ Your Boy อยู่
อืมแบบเขาเรียกอะไรนะเมโลดี้อ่ะความเมโลดี้ที่แบบมีความแบบสดใส
อืม อ่าใช่
ฟังแบบน่ารักน่ารัก
โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งค่ะ
กริ๊งกริ๊งกริ๊งให้เราสองคนด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาแนะนำเพลงหรือว่า MV ซีรีส์นะคะก็สามารถแนะนำได้เลยใต้ล่างคลิปนี้นะคะทุกคน ปึงและคลิปหน้านะคะเราจะมา react อะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะอย่าเอิร์กอาร์กเยอะ <laughs> ตื่นยัง
ตื่นแล้ว
เซอร์เอเนจีหน่อยเฮ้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 ย
มันมาแล้ว
โอเค